ที่บ้านกระปุกนี้แน่ไม่มีแน่นอนเลยใช่ไหมฮะ
ถ้าเจอก็มาบอกแล้วกันนะครับ
ครับ มาโรงกษาปณ์ทั้งทีต้องขอดูขั้นตอนการผลิตเหรียญว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง วันนี้เราได้ผู้ชำนาญการมาให้ความรู้ในเรื่องนี้กันครับ
ตอนแรกเราก็ต้องออกแบบมาเป็นแบบกระดาษก่อนนะคะ แล้วไปขอพระบรมราชานุญาต เมื่อโปรดเกล้าลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะมา ปั้นเป็นแม่แบบดินน้ำมันก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เทเป็นแบบ ปูนลายลงนะคะสำหรับที่จะตกแต่งเก็บรายละเอียด และเป็นแบบยางซิลิโคนและถ่ายเป็นแม่แบบอีพ็อกซี่ เพื่อให้มันมีความแข็งเพียงพอที่จะไปใช้ในการย่อลาย คือการย่อลายนี่เป็นการถ่ายแบบจากแม่แบบของเราที่ปั้นไว้นะคะ ลงบนเหล็กเพื่อให้มีขนาดตามเท่าเหรียญจริงอะค่ะ เมื่อได้ แม่แบบออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะไปถอน เป็นแม่ถอนแล้วก็ผลิตเป็นดวงตราขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับที่จะมาใส่ในเครื่องตีตราติดตั้งกับเครื่องตีตราแล้วก็เพื่อจะปั๊มออกมาเป็นเหรียญนะคะ
แล้ววันนี้นะฮะเดี๋ยวลุยคุยข่าวมาเองนะฮะวันนี้จะขอลองกดแม่พิมพ์ของผมเองนะเป็นต้นแบบเองต้นแบบแต่ไม่รู้จะบล็อกแตกหรือเปล่าฮะเดี๋ยวไปดูว่าบล็อกแตกเอาละพี่เข้าไงฮะอันนี้ผมอย่างนี้เลยนะวันนี้นะ
นี่คือแม่เหล็ก
ครับอ๋อใช้แม่เหล็กดูดเข้ามาอีกทีนึง ส่องพระป่ะครับพี่
ส่องดูว่ามีเศษอะไรติดไหมครับมันลักษณะ
อ๋อ ส่องดูเหรียญ เป็น อันนี้ถือว่าเป็นบล็อกแรกว่าบล็อกแตกไหมฮะ
บล็อกไม่แตก
ไม่แตก โอ้อันนี้คือเนียนกิฟเลยนะครับพี่มาแล้วฮะผ่านแล้วครับเหรียญผมไม่แตกฮะเดี๋ยวผมคืนเขาก่อนนะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับผมครับ วันนี้ครับเดี๋ยวลุยข่าวก็ได้มาดูขั้นตอนในการผลิตเหรียญอย่างครบวงจรเลยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
นะครับจะแพงขนาดไหนก็แล้วแต่คุณพรพัฒน์สุดท้ายก็เอาไปไม่ได้แม้แต่บาทเดียวแต่ทุกคนก็ได้หมดนะ
อืม นะ
โยนกลิ้งกลิ้งกลิ้งลงไปนะ
เหรอ
ครับ
เตรียมจะได้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสำหรับเรานะคะอ้าววันนี้สำหรับแฟนนักตบลูกยางสาวไทยนะคะคงจะรอลุ้นกันอยู่ในนัดที่จะพบกับโดมินิกันนะคะเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศก่อนนะคะกับคุณเป้งจิรายุจับบางค่ะสวัสดีค่ะ
เอา ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีพี่แดงพี่สวิทย์ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็มีความพร้อมนะครับของทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะครับ ต้องบอกว่าสนามนี้นะครับโหดจริงๆนะครับ คู่แข่งนี่กระดูกชิ้นโตทั้งนั้นนะครับ ก็มีโดมินิกันนะครับที่ดูแล้วน่าจะมีโอกาสชนะมากที่สุด
อืม
เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ แต่ว่าก่อนจะไปกันที่ความพร้อมของทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะครับมาดูกันที่กีฬาประเภทอื่นๆก่อนนะครับก็คือกอล์ฟแล้วก็เทนนิสนะครับโทมัสบิยอนนะครับขึ้นเป็นผู้นำร่วมกอล์ฟ Made in Denmark นะครับส่วนแอนดี้มารีเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายเทนนิสเวสเทิร์นแอนด์เซาเทิร์นโอเพนที่สหรัฐครับ ดูกันที่กอล์ฟยูโรเปียนทัวร์กันก่อนนะครับรายการ Made in Denmark นะครับที่เมืองอัลบอร์กประเทศเดนมาร์กรอบแรกครับโทมัสบิยอนโปรเจ้าถิ่นทำ5เบอร์ดี้ครับไม่เสียโบกี้สกอร์รวม5อันเดอร์พาร์66นะครับขึ้นเป็นผู้นำร่วมกับฟิลิเป้อากิล่าโปรจากชิลีและแบรดลีย์เรชนะครับโปรจากเวลส์ที่หวดเข้ามา5อันเดอร์พาร์66เท่ากันนะครับส่วนอันดับ4เป็นของทอบิยอนโอเซนนะครับโปรเจ้าถิ่นที่ทำได้2อันเดอร์พาร์69ตามหลังผู้นำร่วม3สโตรกครับ ส่วนเทนนิสเวสเทิร์นแอนด์เซาเทิร์นโอเพนครับที่สหรัฐประเภทหญิงเดี่ยวรอบ2ครับ